เรียนเชิญ ท่านประธานทวีศักดิ์สุทินนะครับ ประธานสภาอุตสาหกรรมกลุ่มจังหวัดภาคกลางปริมณฑลนะครับ กล่าวถึงวัตถุประสงค์ในการจัดงานในครั้งนี้ครับ เรียนเชิญครับ
ครับขอบคุณมากครับ ครับเรียนท่านอภิชิตประสบรัตน์ครับ รองประธานสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยนะ และประธานสถาบัน เอส เอ็ม อี คุณพงษ์ชัยฮะชัยจิระวิวัฒน์ ประธานคณะกรรมการปฏิรูปและอุตสาหกรรม และพัฒนาอุตสาหกรรม สี่จุดศูนย์ สภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย นโยบายนโยบาย Go Digital และ Industry สี่จุดศูนย์ ของสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยนั้น ถือว่าเป็นนโยบายที่สำคัญต่อผู้ประกอบการทุกระดับ สภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยเล็งเห็นปัญหาและพยายามที่หาทางแก้ไขปัญหานั้นโดยตลอด ครับและสภาอุตสาหกรรมกลุ่มจังหวัดภาคกลางปริมณฑล จึงได้หารือในการหาแนวทางเพื่อ สนับสนุนและส่งเสริมโดยหลักสูตรอบรมออนไลน์เจาะลึก ERP สำหรับ ผู้บริหารจัดการขององค์กร ในภาพรวมของการบริหารจัดการองค์กรนั้น ระบบ ERP ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญ ที่ช่วยให้การบริหารองค์กรให้ สามารถขับเคลื่อนอย่างเป็นระบบและตรวจสอบได้ การอบรมในครั้งนี้จึงเป็นจุดเริ่มต้นที่จะช่วยให้ผู้ประกอบการ ที่ยังไม่เคยใช้ระบบ ERP และผู้ที่เคยมีประสบการณ์ ในการใช้ ERP มาในระดับหนึ่งแล้ว มาแชร์ข้อมูลเรียนรู้ เพิ่มเติมในระบบ ERP ในปัจจุบันนอกจากนี้นะ เรายังได้นำระบบ ERP มาใช้ มาให้ผู้ประกอบการ ได้มีโอกาสทดลองเรียนรู้ รวมถึงการใช้ฟรี เป็นเวลาหนึ่งปีนะฮะ เพื่อเปิดโอกาสให้ผู้ประกอบการขนาดเล็ก ขนาดย่อยที่ยังไม่พร้อม จะลงทุน ERP จึงได้มีโอกาส เรียนรู้ และเตรียมตัวเมื่อถึงวันที่องค์กร มีความพร้อมในการนำ ERP มาใช้ งานจริง การอบรมในครั้งนี้ จะเป็นจุดเริ่มต้นในการพัฒนาองค์กรของผู้เข้าอบรมได้ ไม่มากก็น้อย เรายังมีหลักสูตรอื่นๆนะฮะ ที่จัดการอบรมในรูปแบบต่างๆนั้นออนไลน์ และออนไซต์ การจัดเวิร์กช็อปและการจัดดูงานเพื่อให้ออกไป ได้เห็นบริษัทที่ใช้เทคโนโลยีใหม่ๆ รวมถึงบริษัทเจ้าของ เทคโนโลยีต่อไป ผมในนามสภาอุตสาหกรรมกลุ่มจังหวัดภาคกลางปริมณฑลผู้จัดการอบรมหวังเป็นอย่างยิ่งว่าทุกท่านได้รับผลได้รับประโยชน์จากการอบรมในครั้งนี้อย่างเต็มที่และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะให้ความสนใจและเข้าร่วมกิจกรรมและการอบรมที่จะจัดขึ้นในครั้งนี้ต่อไปขอบคุณมากครับโดยเฉพาะท่านรองอภิชิตต้องขอบคุณมากที่ให้เวลาขอบพระคุณมากครับ
ครับ ก็ต้องเอ่อขอบคุณท่านประธานทวีศักดิ์นะครับที่ได้ริเริ่มโครงการในครั้งนี้นะครับ แล้วก็ลำดับต่อไปนะครับ